ได้เนาะ
เหลือใบเลขแจกเนนเอาเงินไปแจกพระแจก
งวดนี้ได้ไหมครับงวดนี้
ผมไม่เคยมีเลขเขาหรอกมีแต่เขามาบอกแล้วก็เอาซื้อ
มาบอกเราก็ซื้อเลย ครับ
ไม่มีกับเขาหรอกเว้ย มีทีไรก็กินทุกที
<laughs> แล้วแต่ดวงเนาะหลวงพี่เนาะ
คนแม่นก็แม่นจริงอ่ะในวันนั้น
คนแม่นก็แม่นจริงๆนะงวดที่แล้วผมก็ซื้อ67ถ้าเอา1มาใส่ก็พอดีแล้ว <laughs> มันสวยนะเลข
จะออกหามแล้วเนี่ย
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่วัดบ้านวังปลัดนะท่านผู้ชม แอดมินได้ข่าวว่าเขาย้ายเจ้าแม่ตะเคียนทองมาจากบ้านสวาทนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาที่นี่เนาะแอดมินก็เลยตามมาที่นี่นะท่านผู้ชมมาทำข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะหากคุณชอบคลิปนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้านะท่านผู้ชมเนาะที่วัดบ้านวังปลัดนะท่านผู้ชม หากใครที่อยากจะดูตัวเลขที่เราจุดธูปขอ3ตัวตรงนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปดูทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะส่วนคลิปนี้เราจะมาขอ2ตัวล่างนะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองที่ วัดบ้านวังปลัดนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ต้องขออภัยแม่ด้วยเนาะวันนี้เรามาขอ แม่ตะเคียนทองเนาะโดยที่ว่าเราจะมาขอรูปแม่ตะเคียนทองเนาะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองให้โชคให้ลาภกับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันด้วยนะครับเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะท่านผู้ชมแอดมินโรยแป้งไว้ตรงนี้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูว่า เราจะได้ตัวเลขตัวไหนขอ2ตัวท้ายเลขล่างตรงๆเลยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะขออนุญาตแม่นะครับ จะรูปแรงไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะมีเสี้ยนเนาะ ขออนุญาตแม่เด้อแม่ ขออนุญาตรูปเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชม ขอให้แม่เนาะประทานตัวเลขให้เราด้วยเด้อแม่เด้อ2ตัวตรงๆ2ตัวล่างเลขท้าย2ตัวนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้เลขอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ขอ2ตัวตรงๆนะแม่เนาะ2ตัวตรงๆกันเลยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่านะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ดูไปด้วยกันส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเผื่อใครตาดีเนาะ ตัวเลขปรากฏขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม ที่แอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ขอสองตัวตรงๆนะแม่นะขอสองตัวตรงๆดูที่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นตัวเลขเหมือนแอดมินกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูไปทั่วๆก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันเนาะ เห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวแอดมินจะพูดนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้ ยังไม่พูดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูที่ว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ48นะท่านผู้ชมเนาะ4884นะท่านผู้ชมเห็นสองตัวเนาะ4884นะท่านผู้ชมอยู่ตรงมือของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ4884นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นอยู่ เห็นสองคู่นะท่านผู้ชมที่แอดมินมองเห็นเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมที่หนึ่งเนาะกับตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม9669นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้เป็น4884นะท่านผู้ชมเห็นสองคู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ4884แล้วก็9669นะท่านผู้ชมที่แอดมินมองเห็นในเวลานี้เนาะ สองคู่ชุดสวยๆจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัชกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับเราอยู่กับแม่ตะเคียนทอง ที่วัดบ้านวังปลัดนั่นเองนะท่านผู้ชมนะใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เผื่อมีใครเห็นแตกต่างนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อใครเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่แอดมินให้ไปนะท่านผู้ชมเนาะก็มี4884แล้วก็9669นะท่านผู้ชมสองคู่ชุดสวยๆเนาะที่เรา ให้ท่านผู้ชมเนาะ ใครเห็นแตกต่างกับแอดมินอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินถ่ายทำให้ดูแล้วนะท่านผู้ชมเนาะใครเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมอย่าลืมเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพระพลบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ